ขยับมาที่อาจจะเป็น part สุดท้ายเนาะเป็น part เส้นเรื่องที่คิดว่า
ครับ
พีพีเองก็เคยพูดหลาย ๆ ที่แล้วก็ชัดเจนหลาย ๆ ที่หลาย ๆคำตอบนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเป็นศิลปินแล้วก็
อืม
เส้นเรื่องที่มีแฟนคลับอยู่ข้าง ๆอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่
ครับ
day one จนถึงตอนเนี้ยสิ่งที่เส้นเรื่องที่อยู่กับพีตลอดเลยก็คือแฟนคลับ
อืม
อยากอยากให้พูดถึงเส้นเรื่องเส้นนี้หน่อยค่ะ
คือพี่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้พี่เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรในตัวเองด้วยซ้ำไม่เชื่อว่าจริงๆแบบตัวเองจะมาทำอะไรตรงนี้ได้ด้วยหรือว่าแบบ
อืม อืม
เชื่อว่าแบบเออเราเราจะกล้าที่จะทำอะไรมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่ว่าตรงเนี้ยมันมันทำให้รู้เลยว่าแบบกำลังใจที่ที่
อืม
แฟนๆมีให้เราหรือว่าความรักความความแบบแรงต่างๆที่เขาส่งมาให้เราอะไรเงี้ยเออมันมันพุชเราจริงๆแล้วก็มันทำให้มันทำให้พีเป็นพีทุกวันนี้แล้วก็ทำให้พีกล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นแล้วก็พีเชื่อว่าพีที่เป็นพีทุกวันนี้และเป็นพีที่เก่งขึ้นได้ทุกวันนี้เป็นเพราะแฟนๆทุกคนที่ที่ทำให้พีเป็นพีทุกวันนี้ครับ
อืม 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 <laughs> ไหวไหมอ่ะ
ไหวอยู่
คือออยก็ไม่ไหว
คือปกติไม่ค่อยพูดไง
คือ
คือไม่ออกรายการ
คือนี่ก็ไม่